ทางเดินไปน้ำตกเหวนรกครับนี่นะ ซึ่งเมื่อก่อนเคยมาครั้งหนึ่งเมื่อนานละอ่า เป็นทางที่ ทางคนเดิน นะลอดกิ่งไม้ มากับเพื่อนสมศักดิ์ เที่ยวกันสมัยวัยรุ่น มันก็ดู ใช้ได้เลยละ อากาศเย็น สองร้อยเมตรมันก็น่าจะเดินได้อยู่ จืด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 ใกล้ถึงละ ใกล้ถึงละ ได้ยินเสียงละ อืม ใช่ไหมเอ่ย น่าจะเดินไปอีกแป๊บหนึ่ง ด้านนู้นมั้ง น้ำไหลแรงมากเหมือนกัน อ่าไหนจะอีกแป๊บหนึ่งเนี่ย เคยมาอันนี้เคยมาแน่นอน เป็นสะพานไม้สมัยเก่าเล็กๆ